กับเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกของฟิลิปนะครับ แบรนด์ระดับโลก ที่คุณสามารถดื่มตรงจากหัวก๊อกได้เลยตัวนี้นะครับ มากันครบเซตอะแดปเตอร์แปลงทุกหัวก๊อกได้เลยนะครับ ใช้กันแบบนี้ครับ
หัวก๊อกต่อน้ำดื่มพร้อมทานของฟิลิปอ่ามีอะแดปเตอร์มาให้นะใช้ต่อกับตัวนี้เราเอาอะแดปเตอร์ที่เป็นรุ่นของใช้กับหัวก๊อกที่เราใช้งานนะครับต่อเข้าไปกับหัวก๊อกปุ๊บเสร็จแล้วตัวนี้จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะเราก็หมุนเขี้ยวออกเอาเครื่องไปต่อเงี้ยครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกกับตัวก๊อกหัวก๊อกแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆนะมีตัวบอกตรงนี้ถ้าหมุนมาตรงนี้ก็หมายถูกคือกรองน้ำจะออกตรงฝั่งกรองตรงนี้ แต่ถ้าออกด้านนี้จะเป็นขอบนอกเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นแบบกระจาย แต่ถ้าหมุนมาอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งฝั่งจะเป็นนี่ออกเป็นเส้นตรง แล้วก็มีบอกตรงนี้นะครับสมมติเราใช้ไส้กรองเดือนห้าอีกสามเดือนจะต้องเปลี่ยนเราก็สามารถดูได้อ๋อไส้กรองอันนี้ตั้งแต่เดือนห้าเนี่ยข้างในมีไส้กรองเปลี่ยนง่าย ตัวนี้เนี่ยซื้อเปลี่ยนได้เลย ง่ายได้ต่อหัวก๊อกปุ๊บคุณดื่มได้เลยนะดื่มตรงได้เลย
ติดตั้งกันง่ายๆ ได้น้ำดื่มสะอาด มีคุณภาพนะครับ ดื่มตรงได้จากหัวก๊อกเลย ไม่ต้องไปแบกน้ำเองเป็นแพ็คหรือว่าไปกดน้ำจากตู้ที่เราไม่รู้ว่าเจ้าของตู้เขาเปลี่ยนตัวฟิลเตอร์บ้างหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนไส้กรองบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่อันนี้เรารู้นะครับ ติดตั้งได้ง่าย ๆ ตะกร้านี้เลยครับ